ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของแตงโม ภัทรธิดา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปริศนา รับบทเพื่อนของปริศนา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพชรตัดเพชร รับบทปิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เบญจาคีตาความรัก รับบทเฟียส พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รวมพลคนก้นบาท รับบทแตงกวา อุ่นไอรัก รับบทกาเหว่า หรือกานติมา ธาราสุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พยัคฆ์ร้ายหัวใจจิ๋ว รับบทสะพรั่งฟ้า รุ้งเคียงดาว รับบทแสงดาวและพราวรุ้ง นาค รักแท้วิญญาณความตาย รับบทนาคภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ยัยใบบ้า รับบทสไบ เหมือนเราจะรักกันไม่ได้ รับบทเพียงออ เปลวไฟในฝัน รับบทมะลิ ยายหนูลูกพ่อ รับบทอัมพิลา ละครเทิดพระเกียรติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ กาสานาคา รับบทวินตา หรือวินนี่ เพียงผืนฟ้า รับบทพลอย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตลาดน้ำดำเนินรักสอง รับบทคนโต ห้องสมุดสุดหรรษา รับบทฝุ่น ผู้ป่วนอลวน รับบทภาวิกา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำขำ รับบทการมณี หรือหนูดำ รักแท้แก้ได้ รับบทอบเชย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เปรี้ยวตลาดแตก รับบทเปรี้ยว หมู่เจ็ดเด็ดสระตี่ รับบทหมอก ปรุงหัวใจใส่คนอรสทิพย์ รับบททิพย์ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ลุย รับบทสร้อยคีรี เจ้าหญิงหลงยุค รับบทเจ้าหญิงกรรณิกาเกสร หรือกรรณิกา เพลงรักบ้านนา รับบทสีแพร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สาวน้อยร้อยเล่มเกวียน รับบทวีนัทพิพัฒน์วัฒนากุล หรือวี สี่สหายสบายดี รับบทพลอยสวย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สายใย รับบทหมวดนโมละครเทิดพระเกียรติ วันนี้ที่รอคอย รับบทเจ้าเหมยอิง นักสู้มหากาฬ รับบทร้อยตำรวจเอกหญิงณัชชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพิงดาว รับบทมนทิกา หรือทิกา คุณหญิงนอกทำเนียบ รับบทคุณหญิงสุภัสจี หรือสจี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เสน่ห์ร้ายอุบายรัก รับบทพอเพียงพอเจริญกุล หรือแพร รักต้องเลือก รับบทแอม วงการร้ายวงการรัก รับบทพัด ฟาสแปดแปดแปด แรงทะลุนรก รับบทมิอา ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ก้าวตามรอยพ่อ ตอนนางฟ้าเดินดิน รับบทหมอเจี๊ยบ ละครเทิดพระเกียรติ ทรายย้อมสี รับบทมณียงแสงไพบูลย์ หรือยง พ่อบ้านใจกล้าสตอรี่ รับบทคริส รับเชิญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สายรักสายสวาท รับบทฟองแขอินตะ ฟองแขวรากรณอยุธยา และฟองแขณเวียงสวง มายารักออนไลน์ รับบทดาราบูรณสวัสดิ์ หรือดาว เพราะรักมันซับซ้อน รับบทจือ รักที่ไม่อยากเลือก รับบทตอง ไม่เดียงสา รับบทคลอเดีย เลิฟเดอะเทอร์ทีน รับบทครูแตง ภาพยนตร์ ตุ๊ดตู่กู้ชาติ รับบทพระมเหสี รับเชิญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใบไม้ที่ปลิดปลิว รับบทรังรองสิริวัฒน์ หรือรอง เล่รัญจวน รับบทบุหลัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื้อใน รับบทกัญญา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่ รับบทเจ้านางตองเอ รับเชิญภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณชาย รับบทคุณจันทร์ หรือซ้อรองเคยถูกวางตัว ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ